สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ โอ้โห มาเห่าใหญ่เลย วันนี้ให้ดูดอกพวงแสด พวงคลาม ถ้า อาการปกติเป็นคนปกติ ถ้าบ่ป่วยบ่สบายนี่คงบ่มีสิทธิ์ได้ ตามใจตัวเองขนาดนี้ ว้าว เห็นว่าค่ะ พวงคลามค่ะ นี่ อืม ก็ ขอบคุณ ยังมาขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ทุกๆคำอวยพร ช่วงนี้พี่อ๋อง ไม่ให้ใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็มาให้ใช้ โทรศัพท์นะ หลายคนเห็นแล้วค่ะ บางทีตอนอาบน้ำอะไรอย่างเนี้ย เข้าห้องน้ำก็ จะ ได้มีโอกาสจับโทรศัพท์ เพราะพี่อ๋องไม่อยู่ <laughs> ก็จะมานั่งไล่ตอบไล่ตอบไล่ตอบตอนที่เข้าห้องน้ำ ก็ อืม ถามว่าตอนนี้เป็นไงก็ดูแลตัวเอง ก็ เฝ้าระวังตัวเองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ ให้เวลาดูแลตัวเองเหมือนกับเราดูแลอะไรสักอย่างอะ แล้วตอนนี้ก็คือให้เวลากับตัวเอง ดูแลตัวเองที่สุด มอนิเตอร์ตัวเอง ต้มชาสมุนไพรกิน ต้มชากัญชา ผสมชากัญชา นะคะ พี่ พี่ต๋องกับพี่จอยก็เอากุหลาบมา ก็เลยทำสูตร อ่า ดอกกุหลาบ เพราะว่าที่อื่นเราก็บ่กล้า เพราะว่าดอกกลัวมันจะแบบ มีสารเคมีค่ะ นี่ ดอกจากสวน พี่ต๋องกับพี่จอยเอามาให้ก็เอามาต้ม ผสมกับ กัญชาอร่อยมาก แต่ใครจะทำก็ขอให้ปลูกเอง อย่าไป ซื้อหรือว่าเอาดอกกุหลาบจากคนที่เราไม่รู้จักมาใช้ ต้องปลอดสารจริงๆงั้นเดี๋ยวแทนที่จะสุขภาพดีก็จะกลายเป็นป่วย ไปตรวจเลือดปุ๊บแล้วก็จะเจอ พวกสารตกค้างเต็มเลยค่ะ ก็สำหรับท่านที่สอบถามมาเรื่อง ของลิ่มเลือด ตอนนี้ก็คงจะพูดถึงลิ่มเลือดเป็นหลัก เพราะว่าที่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าลิ่มเลือดนะคะ ลิ่มเลือดไปอุดตัน ฉะนั้น วิธีการรักษาตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาได้มียากินสักเม็ดเลยเจ้า ไม่ได้ยากิน <laughs> แม้แต่ เม็ดเดียวนะคะ คุณหมอดูแลดีมากนะคะ โรงพยาบาลดูแลดีมากนะคะ อยู่ข้างๆดอกลักเล่ดีกว่า นี่ แล้วก็ เราดูแลตัวเองก็คือว่า ใช้สมุนไพรล้วนๆเลย ล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็ธรรมชาติบำบัด แล้วก็สูดออกซิเจนจากต้นไม้ให้เยอะที่สุด วันนี้มามีแดดอีกแล้วค่ะถ้ามีแดดก็จะไปเอาวิตามินดีจากแดดอย่าลืมนะคะ วิตามินดีจากแดดฟรีๆดีที่สุดทั้งคนที่ติดเชื้อตอนนี้คนติดเชื้อเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆเรียกว่าหันซ้ายหันขวามีแต่คนติดเชื้อ ถ้าเราติดเชื้อเราไม่เซตเราเราเอ่อรักษาตัวที่บ้านก็อย่าลืมออกมาตากแดดเอาวิตามินดี ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะคะแต่ก็อย่าให้มันร้อนแบบว่า แบบเกินแบบสิบ อย่าเกินเที่ยงอะค่ะคือมันร้อนมันแผดโดยปกติแดดวิตามินดีเยอะๆก็จะประมาณมาเกินสิบโมงครึ่งตอนเช้านะคะแต่แดดขึ้นเลย นั่นน่ะรีบไปโกยอันนี้ค่ะคือมันเหมือนกับโรคหา เอ่อไข้หวัดสเปน ที่เกิดขึ้นร้อยปีที่แล้วเพิ่นมามียาอย่างเลย วิธีการรักษาก็คือเอาคนป่วยไปตากแดดนะคะดื่มน้ำอุ่นเยอะๆอันนี้คือวิธีการรักษาเมื่อร้อยกว่าปี เราก็นำมาผสมผสานกับปัจจุบันใช้สมุนไพรนะคะใช้ ฟ้าทลายโจรใช้ขิงขมิ้นนะคะต้มน้ำขิงต้มขมิ้นกินกระชายขาวนะคะ หลายๆอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกินหอมแดงสดๆทุกวันนะคะวันละอย่างน้อยสัก ห้าถึงสิบหัวแล้วก็กระเทียมสดๆด้วย ก็ฝากไว้ด้วยความรักความห่วงใย ทุกๆคนเลยเจ้า